สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เรามาเก็บใบกระเทียมไปกินกับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือ เนี่ย สรรพคุณดีนะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดี ใบกระเทียมเอาหัวกระเทียมมาจิ้ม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 ไว้แบบเนี้ย เห็นป่ะ เอามาจิ้ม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 ไว้เดี๋ยวเขาก็จะแตกใบออกมา ขับปัสสาวะได้ด้วย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ปลูกเองกินเองดีดีล้างน้ำเปล่าก็พอแล้ว คนรักการปลูกก็ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ทำไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง กลุ่มพวกเราเป็นกลุ่มที่ช่วย ลดโลกร้อนได้เป็นอย่างดี ปลูกกันเข้าไปปลูกตั้งแต่ตอนนี้แหละ ถึงมันจะช้าการปลูกพืชมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ นะจ๊ะ ใจเย็นๆดูแลดีๆมันทำให้เรามีความสุขด้วยในการปลูกพืชเนี่ย นะ มันทำให้เรารู้สึก มีความสุขนะ คนรักการปลูกเนี่ย จะอารมณ์ดี คือคลายเครียดได้เป็นอย่างดีเลยรู้ป่ะ เนี่ยเอาไปกินกับลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ส้มตำได้หมดแหละ ใบกระเทียมเนี่ย เหมือนต้นหอมหัวหอม พวกนี้เขาก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกาย เฮ้ยเหนื่อยดี เก็บกวาดตั้งแต่เช้าแล้ว เอ่อกลุ่มคนรักการปลูกมือใหม่หัดปลูกก็ทำคลิปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายาม ขยันลงคลิป เรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยูเข้าไว้ ซึ่งพี่ยูมันก็จะแบบ บางทีก็เพี้ยนๆหน่อย ลงคลิป เอ่อคลิปสั้น short video ไปสองวันแล้วไม่มีไม่มีคนเห็น <laughs> มันลืมเกี่ยวลิงก์เราไปแปะแปะแปะไว้ให้ เคยได้ยินใช่ไหมว่าที่ เอ่อเขาบอกให้พวกเราอ่ะอยากเอ่อ creator ขอให้ลงคลิปไปเรื่อยๆเอ่อทำ short video ไปนะที่เหลือเราจะจัดการเองจำได้ใช่ไหม เออ ให้เราให้เราลงคลิปไปแล้วเขาจะเอาลิงก์ของพวกเราเนี่ยไปแปะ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 ทำยังไงก็ได้ เออ บางทีคนเห็นเยอะแยะแต่แปะเป็นลมเลยโอ้โหยอดวิวเป็นเป็นแสนแสนเงี้ยแต่บางบาง คือวิดีโอของเราอ่ะส่วนมากมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกพืชผักสวนครัวไง ใช่ป่ะ คนที่บางทีก็แค่ต้นหอมเงี้ยหอมแบ่งเงี้ย ยอดปลาเข้าไป กี่แสนแล้วอ่ะ เออ ตลกดีนะ แค่แบบหอมแบ่งแค่นี้เอง มันก็ตลกดี แล้วเขาไม่รู้เอา ลิงก์พวกเราไปแปะไว้ตรงไหนส่วนไหนหม่องไหนมั่ง แต่บางทีก็ไม่มีคนเห็น เออ ไม่มีใครเห็นเลยที่ลงไปสองวันแล้วยังไม่มีคนเห็นเลย <laughs> สงสัยลืม ไม่หรอกมันเป็นที่ระบบด้วย พี่ ยูเขาเนี่ย ถ้าเกิดเขามีการแก้ไขอัลกอริทึมอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ตัดนี่ไปกินด้วยดีไหม มันมีผลต่อช่องพวกเรา เพราะฉะนั้น เหรียญรถ โน่นนี่นี่นั่น มันก็ มีผลต่อช่อง กลุ่ม ทุกกลุ่ม แต่พวกเราดีนะที่ทำช่องเจาะกลุ่มเนี่ย อืม มันเป็นช่องเฉพาะกลุ่ม คนที่จะมาดูเราก็คือคนที่รักการปลูกเท่านั้น ช่องเจาะกลุ่มมาดี ช่องกินโชว์เงี้ย ก็เจาะกลุ่มนะจ๊ะ กระตุ้นความอยากอาหารอะไรอย่างนี้ เข้าใจใช่ไหม บางคนเขาก็ไม่เข้าใจกินแล้วมุมมาม เขาพยายามกินให้ดูน่ากิน กระตุ้นความอยาก มันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นจิตวิทยานะ อืม ใครเบื่ออาหารก็ต้องไปเปิดช่องกินโชว์อะ ใช่ป่ะ คนไหนที่แบบรู้สึกเบื่ออาหาร ต้องไปเปิดช่องกินโชว์ แล้วมันจะเกิด กระตุ้น ให้เราอยากอาหารอะไรเงี้ย แต่คนที่กำลังลดน้ำหนัก กรุณาอย่าไปดูนะจ๊ะ <laughs> ดูอ้วนตายเลย <laughs> ไปแล้ว หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ ดวงตาพวกเราเนี่ยสำคัญสำคัญ อืม ทุกวันนี้อยู่ในยุคดิจิทัล มือถือนี่ติดตัวตลอด ใช่ไหมดูแลสุขภาพให้ดี แค่นี้นะ